ดีไหมเอ้ย จะเป็นคนสุดท้าย เป็นลาด <laughs> เข้ามาลาดชาวบ้าน เท่ปะล่ะ เท่ เลิศ เข้ามาลาดชาวบ้านด้วย เป็นไงล่ะ เออ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตีไม่เข้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าลาดไม่ได้นะ ต้องได้ดิ แปดเปอร์เอง เจ็ดละ หกละ ห้าละ สโลมาก สองเปอร์ หนึ่งเปอร์ และ ศูนย์ ศูนย์ลูก ศูนย์ และศูนย์ <laughs> โอเค น้องเขาต้องเคืองแน่เลยอะ <laughs> น้องเขาต้องเคืองแน่เลยอะ เขาอุตส่าห์ตีมาตั้ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และฉันก็มาแฮปลาสไป เป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้ววันนี้จะมาเล่น PVP ต่างหาก <laughs> ไม่ได้กล่าวว่าจะเล่นคิวเรตอะไรนะคะ ก็สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ สี่ กับการเล่น PVP นั่นเอง ซึ่งวันนี้เปิดมากิวเลตไปซะเรียบร้อย เนื่องจากว่าเข้ามาแล้วเจอพอดีนะคะ ก็อันนี้มีเรื่องจะสารภาพเล็กน้อยนะสำหรับการเล่น PVP นะคะพี่กุ๊กกูตอนแรกอะคืออยู่ดีก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ซะงั้นเราก็เลยแบบทุ่มทุ่มเทกับการเล่น PVP มากๆ ถึงขนาดซื้อขนนงขนนก แล้วก็พอสี่ทุ่มปุ๊บ อ้าว ทำไมมันไม่รีเซ็ตแวะ สรุปวันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์นี่หว่า <laughs> กำแท้ ผมนี่เงิบเบย ก็เลยเราจะไม่จบที่ลีกนี้แน่นอน เราจะต้องขึ้นลีกไปนะคะ <laughs> เพื่อที่จะได้อยู่อย่างปลอดภัย สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้อ่ะ ก็โหเล่นแบบ เจอใครก็ ก็ ก็ยอมเล่นนะ เออ มาลองดูดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก็วิธีการเล่นยังเหมือนเดิม แต่ว่าพี่กูเนี่ยเน้นที่จะเอาน้องมิกุออกมานะคะ แล้วก็เน้นที่จะอัพผลึกเหมือนเดิมนะ อัพผลึกเหมือนเดิม เอาบราวออกมาด้วย มิกุบราวอะไรอย่างเงี้ยวนๆไปนะคะ เพราะมิกุอ่ะมันช่วยเรื่องการแบบต้าน skill นะ แหมยิงกันใหญ่ยิงกันใหญ่ เอาใหญ่เลยนะ น้องรันนี่มันเป็นตัวที่ยืนประชิดมากนะคะ เนี่ยมันอันตรายมาก เพราะฉะนั้น คู่หูเลย โอ้โห เร็วมาก วิ่งเร็วมากข้างหลังอะ อ๋อ เขามีเรือดำน้ำด้วยนะคะ นี่แหละ อัพ อัพให้เต็ม อัพให้เต็ม โอเค อัพให้ได้เยอะที่สุดค่ะ นี่ เสร็จละ ทำไมถึงยังไม่ยิง เพราะเดี๋ยวเราจะยิงทีเดียวนะคะ แปด โอเค พร้อมจะยิงกันหรือยัง ฮึบ ไปฮะ อุ้ย ตายแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> วิ่งมาอย่างนี้คืออะไร ทำไมวิ่งเร็วจังอะ อ้าย พลาด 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 <laughs> คืออะไรเนี่ย ผิดจังหวะไปหน่อยเมื่อกี้อะ ยิง missile ผิดจังหวะนะคะเมื่อกี้อะ คือยิง <laughs> ตายเลย คือยิงไปแบบ มีตัวเดินออกมาตัวหนึ่งไง แล้วยิง missile ไปตอนที่แบบ มันมีตัวเดินออกมาแล้ว มันก็เลยโดนตัวเดียวข้างหน้าค่ะ <laughs> พลี มีความเพลีย เฮ้ย สองพันสี่ เล่นเลยป่ะ master เล่นเลยป่ะล่ะ จัดไป นี่ นี่สติเสียแล้วใช่ไหม คือแพ้แล้วสติเสียนะ อย่าไปกลัวดิ master ก็ master <laughs> เหรอ ลองดูค่ะ ขำๆ อุ้ย กระเด้งกันรัวๆ อัพหน่อย อัพหน่อย อัพผลึกหน่อย โอเค เวลามี มีผลึกแล้วมันใจชื้นอะ ฟีตูด้วย ฟีตูด้วย จอมโจรคิดเหรอ จริงๆก็เกลียดจอมโจรคิดนะ ยังเกลียดจอมโจรคิดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้อยากเล่นด้วยนะ <laughs> เออ แต่ว่าคนนี้ก็ ก็มาขำๆดูนะ master เลยนะ มีความโหดระดับ master เอ้ย แต่เราก็ยื้อได้นะ เนี่ยดูดิ เรายื้อได้อยู่นะ แต่ตัวข้างหลังหายหมดอะง่ายๆ <laughs> ข้างหลังนี่เกลี้ยงเบย เอาออกมาก็ตาย โอเค พร้อมจะพัดกันหรือยัง เดี๋ยวนี้บอทเขาพัดแบบ เขาพัดเลยอะ พอเราพัดนางก็พัดบ้างอะ เนอะ บอทนี่แปลกๆ มาดูกันว่าเราจะสวนกลับได้หรือเปล่านะคะ เขาเดินออกมาค่อนข้างไกลพอสมควรแหละ แต่ว่าตัวข้างหลังเขาไม่มีแล้ว อ่า เฮ้ย ฉันจะชนะระดับ master แต่เมื่อกี้ฉันแพ้ใครนะ <laughs> เอ้ย เมื่อกี้มันผิดจังหวะไง เออ การใช้ skill นี่ต้องมีจังหวะนะคะน้อง ยิงไปฮะ นี่ เป็นไงล่ะ master เอาเว้ย ชนะ master ก็มา นี่ทำเขาล่วงไปอยู่แชมเปี้ยนหนึ่งเลยปะเนี่ย เขาเขาคงเกลียดฉันแน่ๆเลยอะ โอเค ตอนนี้เราคะแนนสาม สองพันสามร้อยแปดสิบสามนะคะ อืม เล่นคน คะแนนเยอะๆไปเลย นี่แบบนี้ จัดไป <laughs> โรคจิต ตอนนี้อยู่ในช่วงโรคจิต โรคจิตค่ะ จัดไปค่ะ ฮึบฮึบฮึบ ยิงมา เราหลบได้ มีช้างด้วย มีน้องช้าง โอ้โห อมตะแต่หัววัน รีบไปไหนเนี่ย นี่จะเอาให้ได้ใช่ไหม มาฟงมาฟีดกันหน้าบ้านแบบนี้ เอาโอ้โห พัดเลยเหรอ ไปฮะ วิ่งฮะ อ้า เดี๋ยวนี้พี่ขู่จะดึงเชงตอน ตอนฟรีดนิดนึงนะคะ เห็นหรือเปล่า <laughs> ดึงเชงนิดนึงนะคะ ก็ปล่อยให้ทอร์นาโดอ่ะ ปกติเวลามันพัดแล้วอ่ะ มันจะค้างอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ฟรีดตอนนั้นนะ พอตอนที่ตัวมันกำลังจะออกมาเราถึงค่อยฟรีดนะคะ มันก็จะมีเวลาให้เราได้อีกหน่อยนึง แบบเมื่อกี้นะ มา มาดูกันอีกทีค่ะ จะได้ผลอีกหรือเปล่า โอเค เอาออกไป เหมือนเดิมนะคะ เอาน้องบราวน์ออกไปนะคะ เอาไปช่วยยิงหน่อย ออกไปแป๊บ เดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะ น้องบราวน์อ่ะ พูดเลย ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะ ไม่เป็นไร อัพผลึกไปค่ะ หน้าที่ของเราคืออัพผลึกนะคะ แล้วก็เอาตัวมาชนเรื่อยๆ เอามาชนเรื่อยๆ อ่า เขาใช้อมตะแล้วค่ะ ใช้อมตะแล้วแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ว่าจะอมตะสวนตอนเราฟรีดนะคะ นี่ น่าจะชิล น่าจะชนะได้แล้วเนี่ย เขาใช้อมตะไปแล้ว หกแล้ว หกแล้ว เอาตัวแทงฉันไปไหน โอเค เจ็ดแล้วค่ะ อัพให้ถึงแปดไปเลย แล้วก็พออัพถึงแปดแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งรีบกดนะคะ ก็รอให้มันชาร์จตรงนี้ก่อน ให้ผลึกมันชาร์จก่อนนะคะ นี่ เรียบร้อย ไปฮะ อือหือ อยากจะบอกว่า ไม่ใช่อะไร เขาสวนมาด้วยนั่นไง อือหือ เขาสวนค่ะ แล้วเมื่อกี้หูกดช้าไปค่ะ เล่นในคอมก็เงี้ย ทุกทีเลยนะ เล่นในคอมแล้วมีปัญหาตลอด คือเมื่อกี้นะคะ มันมีตอนที่ เราวิ่งมา เขาฟรีดเราค่ะ เอ่อ มันเลยทำให้เราหยุดไปแป๊บหนึ่ง แล้ววิวกูก็กดไม่ทัน ต้องกดไอ้นี่ไง ต้องกดอมตะ ก็เลยกดฟรีดนางไม่ทันค่ะ ดับกันเลยทีเดียว นี่มันขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆนะบอกเลย หู สองหกศูนย์หนึ่งเลยเหรอ ทำไมคะแนนเยอะจังอะ เล่นดีรออะไร <laughs> ป๊าดนี่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก ป่ะ อีกแล้ว ชอบเล่นกับคนเก่งๆนะเราเนี่ย ไปฮะ ลองดูฮะ โอเค อัพผลึกไป อัพผลึกวนไปนะคะ วนกับ นางฟรีดแล้ว จะไม่มีเหตุการณ์แบบเมื่อกี้เกิดขึ้นอีก <laughs> จะไม่มีเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ แบบที่ฉันวิ่งไปแล้วสะดุด โอเค อุ๊ย โดนอะไรไปอ่ะ ข้างหลังตายเกลื่อนเลยอ่ะ เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เอ๊ะ แปลกจุง ที่โดนอะไรสักอย่างนะคะ ตายเกลี้ยงเลยข้างหลัง โอ้โห ใช้อมตะแล้วนะคะ นางใช้ให้หมดอะของอะใช้ให้หมดค่ะ ใช้ซะค่ะ ใช้ค่ะ โอเค เราชาร์จแป๊บ โอเค ถึงเวลาวิ่งแล้ว วิ่งไป วิ่งไป อันแน่ อึ๊บ ฟีดเลย แล้วก็เฮลไฟไปนะคะ พร้อมยิงด้วย นี่แน่ นางออกมาแล้วอะ นางออกมาแล้วอะ มีความเล่นผิดจังหวะนิดหน่อย แต่น่าจะไม่เป็นไรมั้งหนนี้ ดูเหมือนน่าจะพอได้อยู่ หรือเปล่า ต้องมาดูกันค่ะ ว่าจะยิง missile โดนหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มันต้องตัดสินกันที่ missile นะจริงๆ อ่า เริ่มกระเด้งแล้ว เริ่มกระเด้งแล้ว เริ่มกระเด้งแล้วค่ะ น่าจะไหวอยู่ เด้งไป โอเค ยิง missile โดนแล้วค่ะ บอกแล้วว่าตัดสินกันที่ missile เดี๋ยวนี้ ปลาฉลาม moonwalk ต่างคนต่างตาย เราก็ตายเขาก็ตายนะ รู้สึกว่าเราจะตายเยอะกว่า เฮ้ยทำไมอ่ะ มันดูเหมือนเราจะชนะนะเมื่อกี้ ว่าปะ นี่ไง นี่มัน ผลของอีเรือดำน้ำแน่ๆ เรือดำน้ำมันเป็นสายยื้อไง เราไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้ใส่นะ เฮ้ย ฉันแพ้เหรอเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะชนะได้นะ แม่เสียดายจริงๆนะคะ ก็ลบน้อยนิดนึง คะแนนห่างกันเยอะค่ะ อือหือ มีคนมาตีอ่ะ เลเวลสี่สิบแน่ เลเวลก็ต้องเยอะมาตี โอ้โห ล้านหกเลยเหรอ โอ้โหโหดไปปะ ไหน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  โอ้โห นี่สายตีแบบ <laughs> สายโหดมาก คนนี้เขาใส่แบบ โอ้โห ขอดูหน่อย <laughs> นี่ใส่แบบนี้ จะฆ่ากันให้ตายเลยใช่ไหม ขอดูน้องแชมเปญเขาหน่อยอ่ะ เรายิงโดนก่อนด้วยนะ แต่เขาไม่ตายนะ แชมเปญเขาไม่ตายเห็นปะ แชมเปญนี่อึดถึกทน เอาตายไปละ ตายไปแล้วใช่ปะ ฉันจะอมตะทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นจะต้องอมตะเลย นั่นไง น่าจะตายตรงนี้ซะละมั้ง รีบไปปะ เอ๊ะ ฉันยังมีโคนันอยู่เหรอ สู้อมตะเขาไม่ได้นะคะ อมตะเขาแบบรัวๆมาก แล้วก็โดนสวนกลับมา ก็ เฮ้ย สู้ได้อยู่นะ มาวันนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยการแก้แค้นกันนะคะ <laughs> แต่ว่าแชมเปญเขาโหดมากนะ แชมเปญเขาตีตั้งล้าน โอ้โห ตั้งล้านหกอ่ะ โคตรโหดอ่ะ แต่เราก็ยังจะเปรี้ยวไปตีกับเขานะคะ <laughs> อย่าไปกลัว เน้นเอาตัวแชมเปญออกมาเยอะๆค่ะ ก็เอาน้องบราวน์มา น้องบราวน์ เออ ทำกระเด้งไปได้เยอะอยู่นะเนี่ย อ้าว ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ไปฮะ วิ่งกลับฮะ เอ้ย ไม่ได้สิ ฟีดบ้าง นี่แน่ <laughs> ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่นะฮะ ตายแล้ว yes แก้แค้นสำเร็จ <laughs> เป็นไงล่ะ มาตีเหรอ เชอะ โอเค วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ สำหรับการเล่น pvp นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในลีกแชมเปี้ยนสองแล้วนะคะ ใครที่ถามพี่กูว่า เอ้ย พี่กูเอาเงินมาจากไหนนะคะ นี่ไง ก็เอาเงินมาจากเล่น pvp เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าแต่ละเลเวลที่เราอัพขึ้นมานะคะ ตอนนี้เป็นแชมเปี้ยนสองแล้ว มันก็ได้เพชรด้วยเวลาเราอัพลีกนะคะ นี่ เหมือนตรงนี้ไง เห็นไหมมันก็ขึ้นบอกอยู่นะคะ พี่กูเพิ่งได้ไปวันนี้นะคะ เป็นแชมเปี้ยนสอง นะ ก็เพิ่งได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรนะคะ ก็ นี่แหละ ยังไม่ได้เติมอะไรนะคะ แต่ว่าได้ได้จาก PVP มาเรื่อยๆ แล้วก็วันเสาร์ถ้า Reset League เราก็จะได้เงินอีกนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่กดติดตามพี่กูนะคะ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ใครที่อยากจะให้เล่นแบบไหนหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวพี่กูจะมาอ่านเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูในแฟนเพจกัน ก็เข้าไปได้ที่ facebook dot com slash Kukku Channel นั่นเอง วันนี้กูลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกม Line Ranger ไปแล้ว บ๊ายบาย